คุณอังสนานะครับ อยู่กับคุณส่งศักดิ์นะครับ กรรมการบริหารนะครับ แล้วก็อยู่กับคริสนะครับ ประธานนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปจังหวัดสุดท้าย
จังหวัดอุดร
คือจังหวัดอุดรธานีนะครับ เดี๋ยวเรารอคนเข้ามาดูสักพักหนึ่งอันนี้คือใน YouTube อืมใช่นี่มีคนสงสัยนะครับว่าคุณส่งศักดิ์เนี่ยหน้าอ่อนๆอย่างเงี้ยอายุมาแล้วหนึ่งคนนะ ไปถึงคนนะ ไปชาคนคนแรกเข้ามาดูแล้วหนึ่งคน
อันนี้เฟซใช่ไหมคะ
เฟซเอ้ยอันนี้ไม่ใช่เฟซนี้ YouTube จ้ะ
ค่ะ ยูทูบ
จะต้องพยายามไลฟ์เรื่อยๆในหลายๆแพลตฟอร์มไงเรามีคอนเทนต์อะไรแล้วก็ใส่ลงไปนะครับ ก็ ถามพี่ๆน้องๆนิดน้องๆนิดนึงว่าเมื่อเช้าเป็นไงบ้าง
เมื่อเช้าเราก็ไปลงกันที่จังหวัด
ขอนแก่น
ขอนแก่นค่ะ แล้วก็ไปเดินตลาดกัน
แล้วเป็นไงบ้างเสียง
ใหญ่มาก
เสียงตอบรับ
เสียงตอบรับทุกจังหวัดที่เราไปลงเนี่ย เสียงตอบรับดีมากเลย แบบว่าประชาชนกรูเข้ามาถ่ายรูปกับหัวหน้าพรรคตลอดเวลาเลยค่ะ
ก็แล้วพี่ตี้ครับในในของพี่ตี้อะพี่ตี้รู้สึกไงครับ
อืม ก็ได้เห็นความเป็นจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็คิดว่าน่าจะ ต่อเนื่องกับถือโอกาสได้ลงมาดูแนวทางนโยบายรถไฟความเร็วสูงของพรรคเศรษฐกิจนะครับ เพราะที่ขอนแก่นเองก็มีสถานีรถไฟรางคู่
อืม
ซึ่งท่านหัวหน้าก็ได้พูดแล้วนะครับว่าจะมีการเชื่อมโยงระ ระหว่างรถไฟความเร็วสูงกับไฟรางคู่ ซึ่งก็เป็นแผนของพรรคเศรษฐกิจนะครับ
อะไรอ่ะ ครับ
ในการที่จะให้จังหวัดขอนแก่นเป็นลักษณะที่เป็นเมืองโลจิสติกส์
ฮัลโหลครับ
เมืองท่าและเมือง dry port ในการที่จะดูเรื่องของสินค้า
ครับครับว่าไงครับพี่
และเป็น feeder เรื่องนิคมการเกษตร และนิคมการเกษตรมูลค่าสูงด้วยนะครับว่าเดี๋ยวคอย
พูดเลย
เดี๋ยวทางพี่น้องประชาชนคอยดูนะครับว่านโยบายรถไฟความเร็วสูงเนี่ยจะสร้างโอกาสในการเปลี่ยนแปลงให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ อ๋อ
พี่น้องเกษตรกรมีรายได้
เหมือนมีเหมือนมีไม่ใช่เหรอ มันตอนนี้ในในในตารางประกาศไปเรียกครับหรือยังไม่ได้ประกาศไป
อย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวก็คงจะค่อยมีปล่อยข้อมูลเหล่านี้ออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ต้องบอกว่า
เออลองลองลองกดเข้าไปดูลองกดเข้าไปดูใน
มีโอกาส หลายเรื่องนะครับ
ตารางที่ประกาศในพรรคก่อนได้ไหมครับ
ถ้าพูดถึง อ่า เสียงตอบรับจากพรรคเศรษฐกิจ
ในเพจในเพจอะครับ
ของคนจังหวัดขอนแก่นเนี่ยก็ได้รับอย่างที่น้องแนนได้พูดนะว่าเสียงตอบรับของพี่น้องประชาชนก็
ลองดูว่ามีหรือเปล่าถ้ายังไม่มีก็เดี๋ยวอาจจะหาคิวแทรก ลองดูนะครับพี่
เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเดินไปที่ตลาดไหนเนี่ย เขาก็ให้การตอบรับของท่านหัวหน้า แล้วก็
อ๋อก็มาได้ตลอดนะครับแต่ว่า
อ่า สสเขตของพรรค อ่าของพรรคเศรษฐกิจของ
ช่วงนี้มันแบบไปต่างจังหวัดบ่อยเนาะ
ที่อยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ต้องให้พี่น้องประชาชนช่วยกันเลือกพวกเรามาแบบแลนด์สไลด์เลยนะครับ
เพราะงั้นเนี่ยเออก็อย่างน้อยพรุ่งนี้อยู่ พรุ่งนี้อยู่ นะครับแต่ว่า
ขอพี่ ๆที่เข้ามาใหม่ช่วยกดไลก์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะเพราะตอนนี้เราต้องสู้กับการ
วันอื่นก็ได้ วันอื่นก็อาจจะต้องนัดกันหน่อยแต่พรุ่งนี้อยู่ครับ
ถูก ถูก น่าจะ
นะครับเอาตามนี้ก่อนนะครับคุณเตย
น่าจะมีกระแสข่าวมาว่า มีกลุ่มสแกมเมอร์
ครับคุณเตยลองไปเช็คนะว่าตกลงว่าตารางอยู่ตรงไหนโอเคครับสวัสดี
ลงขันกัน เพื่อไม่ให้พรรคเศรษฐกิจอยู่ในหน้าสื่อ เราก็เลยต้องขยันไลฟ์สดเพื่อว่าจะขอหาคะแนนจากพี่น้องประชาชนช่วยเราหน่อย
ใช่
<chuckles>
ช่วยกันหน่อยเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับพูดกันตามตรงผมว่ามันต้องโดนบล็อกอะบางอย่างอะ
มันต้องโดนอะไรบางอย่าง
นะครับก็มันมียิ่งเมื่อกี้ ไม่รู้พี่ๆน้องๆเห็นหรือยังโพลล่าสุดโพลนิด้า
ครับ
เราอะ
อยู่อันดับ
อยู่ตกอันดับอันดับของนายกอะตกจากอันดับสี่กันมาเป็นอันดับห้าส่วนพรรคอยู่อันดับห้าที่เดิม
ครับ แต่ตัวเลขเรา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
ตัวเลขเราอะ